นี่คือการแอบดูนะคะทุกคน นกเยอะเลยนะ ดูดิ มาจิกหาอาหารกินนะคะ ยาก็ว่าแล้วทำไมหว่านเมล็ดผักไว้เนาะ ไม่ขึ้นไม่งอกนะคะ ก็เขาดูดิ กระจกที่ยายยืนอยู่เนี่ยมันเป็นกระจกสีเข้มๆหน่อยเนาะ นกเขาอาจจะไม่เห็นยานะคะ แต่ถ้ายาเปิดประตูเข้าไปเนี่ย บินพรึบเลยนะ ดูดิทุกคน ตอนนี้นะคะ ยาปลูกอะไรก็ไม่ได้กินนะคะ นอกจากนกแล้วเนี่ยยาก็คิดว่า คงจะมีหนูด้วยนะ ก็กำจัดหนูก็ นี่ อุ๊ยอันนี้มองไม่เห็น กระถางนี้เลยค่ะ ซูมค่ะ จิกกันเมามันมากนะ อันนี้ใบโหระพานะคะ ตอนนี้ก็ประสบปัญหามากมายกับการปลูกผักบนดาดฟ้า <laughs> สงสัยต้องซื้อนะ โรงปลูกผักเข้ามาแล้วนะ ดูดีดูเจ้าสองตัวนั้น ซูมเข้าไปอีก ขุดจิกกันใหญ่เลย นิสัย เดี๋ยวจะเปิดประตูนะทุกคน และดูความพรึบนะ 1 2เดี๋ยวเอาซูมเข้าก่อน 1 2 3ถ่ายเห็นไหมเนี่ย และนี่ค่ะทุกคนยาก็พาเพื่อนๆมาดูผักกวางตุ้งของยานะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ต้นนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆเลย ใบเยอะแล้วก็มีดอกมีเมล็ดแล้วนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยยาคิดว่าหนูนะคะ มาจัดการจะเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็กระถางสองกระถางที่เป็นดินโล่งๆนั้นนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีกวางตุ้งปลูกอยู่นะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้โตใหญ่ขนาดนี้นะตอนนี้คือไม่เหลือแล้วนะคะ นี่ 2-3 กระถางตรงนี้นะคะยามั่นใจเพราะว่าเป็นหนูเพราะว่ามีอยู่ค่ำวันหนึ่งเนาะยาก็ขึ้นมาแล้วก็เห็นเจ้าสัตว์ตัวเล็กๆนะ กระโดดไปมาแล้วก็เห็นหางเขานะยาก็เลยคิดว่าเป็นหนูแหละ นี่ทุกคนมาดูนี่นะ อันนี้คือกระเพราแดงนะคะ ก่อนหน้านี้เขา งอกงามสวยมากๆเลยนะคะ คือยาไม่ต้องการให้เขาต้นใหญ่นะ ยาก็เลยพยายามตัด เก็บกินตลอดนะ และแล้วมันก็โกรนเกลี้ยงนะคะทุกคน และนี่เลยนะคะ ความช้ำใจของยานะคะก็คือ กระเพรานะคะ ยาไม่เคยซื้อกระเพรากินเลยมาเป็นระยะเวลา 15 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ยาปลูกผักบนดาดฟ้านี้นะคะ แต่ณตอนนี้ยาต้องซื้อกระเพราทานนะคะทุกคน กระเพรา3ต้นของยานะ มันไม่เหลือแล้วนะคะ มันเหลือเท่าที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ยาก็คิดว่ายาจะต้องหาทางหาวิธีนะมาไล่หนูหรือว่ากำจัดหนูออกไปจากสวนของยานะคะ เพราะว่าลำพังนกเนี่ย มันอาจจะกินเมล็ดกินต้นอ่อนนะ แต่ว่ามันไม่เคยกินจนเกลี้ยงแบบนี้นะคะ ยาก็เลยคิดว่าหนูเนี่ยนะเป็นตัวการสำคัญทีเดียวในเรื่องนี้นะคะ แล้วนี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ยาก็มีปลูก ผักชีใบเลื่อยเนาะแล้วก็มีกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ตอนนี้เขากินจนถึงโคนเลยนะคะ สำหรับกวางตุ้งฮ่องเต้นะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยก็กินไปนะ ปลูกไว้3ต้นตรงนี้กอเลยนะ ก็เลยแบบนี้เลยนะคะ แต่ยาก็สังเกตนะว่าหนูเนี่ยไม่ชอบกินต้นคะน้านะคะ เพราะว่าต้นคะน้าทุกต้นนะ ก็ยังอยู่ดีนะคะ ยังไม่แหว่งไปไหนเลยนี่ดูต้นนี้ก่อนนั้นนี้สวยงามมากๆเลย แล้วก็ยังไม่ตัดไปกินนะ และแล้วมันก็เป็นแบบสภาพที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ นกไม่สามารถจิกได้เยอะขนาดนี้นะคะ เมื่อวานยังสวยงามดีอยู่เลยนะทุกคน โอเคแหละ ยาก็บ่นไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่ายามีความเครียดนะ แล้วก็เซ็งมากๆการปลูกผักแล้ว มันไม่ได้กินนะ โดนศัตรูพืชมาทำลาย เอ้ย ศัตรูของมนุษย์มาทำลายแหละ แค่นี้ก่อนค่ะ ก็ยามาตัดดอกกุหลาบนะคะ ย้อมใจนิดนึงนะคะ หลังจากที่สูญเสียผักไปค่อนข้างเยอะนะ ก็ เจ้าหนูนะคะ เขาไม่กินดอกกุหลาบนะคะทุกคน <laughs> ยาก็เลยเอาตัดไปปักแจกันดีกว่านะ หาความสุขเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เดี๋ยวขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าจะแก้ปัญหายังไงเนาะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Ring the Bell ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ